นี่ เรามาป่าไว้นะ อื้อหือ มาชุกแห้ง
บ่ายสองแล้วบ่แซ่บไปใส่นี่จำตุ้ยโลด
เจ้า มาแจ่วแซ่บ
ดอกจะโกบมานี่
นะโอ้ย อิ่มนะลงไป
คุณน่ะตกแห้งอะไรเด้อทุกคนเลยนี่
เอาทักทายสบายดี เอฟ ซี มัดทุกคน มื้อนี้ก็ยังอยู่ในป่าอีกคือเก่าอยู่ในป่าเป็นมื้อที่สองแล้วมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็บิได้ไปหาลัดเช้าลัดไปเลยได้ นี่ก็กำลังนึ่งข้าวอยู่นึ่งข้าวชุกนี่ก็พอปาเดียวสิไปหาป่าไปทันเปลี่ยนแนวก่อน ลัดเช้าบิได้ทุกคนเลยเพิกอะข้าวเขาก็กินอยู่เต็มโหด <laughs> จกข้าวเย็นใช่แล้วก็ อันนี้ก็ โอ้ กูบิได้เลยถ้วยนี้ กูบิหุ่มจำคำสอนมาแต่ละเช้าสิบโมงสิบเอ็ดโมงทุกคนเลยหากมาเดี๋ยวนี้ได้พี่เด้อ นู่นนะ ดอกจะโกบ โอ้เมงอ่องๆอี
โอ้ยแม่งอ่องไปนี่
อ่านไหม
งูไปแล้วนี่โอ้ นึกว่าหนูน้อยก็หนูน้อยอะไรเนาะ
มา
โอ้
อืม
บอกคำสอนได้ไปแล้วนี่บอกคำสอนนะ ได้จิเกนอีโอ
จะเกียนสาง
้ แม่นบ่
เออจะเกียนสาง
โอ้
ค่อยก็หาก็เห็นพี่น้อง
บอกคำสอนเพิ่นไปอูดแมงอ่องปัจจัยจิเกนตกลงมานำเพิ่นก็เลยเอานะ พอมันตายแล้วเด้เพิ่นก็เลยเอาเลย แซ่บได้ของจิเกนนี่นะ มานี่ ปั่นกระจีมาคิดเรียบร้อย สิเอาไปตำไปกินอยู่พุ่นโลดได้มื้อนี้ได้นี่
ได้ปืนได้
ตำแจ่วมันตะพีโลด
พ่อวันนี้น้อยอยู่วันนี้
พอแล้ว โอ้เด้อนี่ห่อข้าวต้ม
ห่อเจียวได้นี่ได้
โอ้แบบโบราณขนาดได้เพิ่นเฮ็ดนะ เชื่อใบตองนั่นนี่นะนี่ ห่อแจ่ว
นี่ได้ของแซ่บได้
นั่นนี่
ของแซ่บได้
ห่อแจ่วเชื่อใบตองไปกินอยู่แคมป์ห้วยพุ่นละทุกคนเลยบ่อนหาปลาพุ่นละ บัดนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนี่ อุปกรณ์เราก็ มีแหเอาแหมานำได้เท่านี้เด้แหที่ ประมาณสี่ซอกไอ้ละแหนี่ แล้วก็มองนี่ มองโป๊นี่มองโป๊ก็อีแม่นทุกคนเลยมองกระเทินนั่นนี่ แล้วก็ซื้อไม้มองนี่ถ้าเราลงน้ำจึงเธอมองนี่ แล้วก็หน้ากากมาเท่านี้นี่หน้ากากดำน้ำนี่ แล้วก็หน้าเจ็บน้อยนี่
เฮ้ยหยุดอย่านะอย่านะ
<laughs>
<laughs> คอยยิงนะ
ไปลุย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 
ไป เอาห่มพักผ่อนเพิ่นว่าฮ้อนแห้ง หาไปตามถ้ำมาทีมงานนะครับ
มีทำอีกวันนี้ก็ มันมีคนนอนนี่ นี่โอ้ ทำนี่ลบผลสบายเลยนี่ โอ้ โอ้เมื่อย ก็หอดทำทะละเคิงจำ ทะละเคิงจำจุดหมายที่เราจะไปนะ มาหอนี้เห็นหอดกบตายห้าววันนี้นี่ นี่ วันนี้ก็หาก็ฮอดก้นมัน
ท่านฮอดอยู่
ถ้าเราฮอดบอนจุดหมายได้ <laughs> ทีมงานเขาก็เยอะน้ำแห้งแล้ว แต่น้ำเขาอยู่กระเป๋านี่ กิน กินได้บ่ เอาเลย เอาไป
มาป่า
หวานบ่มาฮอดนี้ก็บ่ปันพากินมะไหมเอ้ยได้ เด็กมะไปแล้วเพิ่นว่ามะว่าป้าเพิ่นว่าอะไร มา ลองชิมมือ ก็ก็ลองชิมมือละหวานขนาดเมื่อกี้นี่ แต่มะมันบิชุกไปเลยนี่
ชุกหลังแบบนี้แหละชุก
มาคอยที่เอามาชุกกว่านี้ อืมโอ้ นี่ มะง่ายดี อ่านนี่ โอ้กินมาไหมแปลกๆหลายเธอได้มาป่าเธอนี่นะป่าไปนะ อือ มะชุกแห้งเจ้า
คือเป็นตะเบ้าเลย
คล้ายๆกับ น้ำมันลายเลยทุกคน น่าจะกินแทนน้ำได้อยู่หน่อยนึงถ้าเพื่อขาดน้ำมาดีนี่ ถ้าอยู่ในป่านี่ กินมาว่าน้ำนี่ เนี่ยมาว่าน้ำแล้วมาว่าป้า อืมน้ำจั่วเลยคาปะนะ แซ่บคล้ายๆกับเดี๋ยวว่า มันมีคล้ายๆชมพู่หน่อยนึงกลิ่นมันนะรสชาติมันหน่อยนึง แต่มันรสชาติคล้ายๆจางๆกับชมพู่นี่
คือเราทอดได้ห้าวนะเฮ้ยเนาะ
แต่มันจะมีรสชาติหวานกว่าชมพู่หน่อยนึง
ที่ทอดปลาชุบมันระบอก
อืม
เฮ้ยเขาเชิญ
ครั้งแรกแล้วค่อยเคยกินเดี๋ยวนี้หมูปั่นว่ากินได้ไปกันมาว่าป้า
หวานเลย เปิดมันคือ
นี่มะมันนะ ตะลุตะวัน เบอร์มันก็คือเบอร์มาว่านะ นี่ แต่มะมันจะบ่คือมาว่าชุกก็เป็นแนวนี้ได้สีแนวนี้ได้ทุกคนได้ชุกก็ สีเขียวคือเดียวแต่มันสี จะเหลืองๆจังหน่อย
เนื้อมันชุกแดงดำเดำดำ
มาล้างสนามก่อนหน่อย ยังติดใจอยู่ <laughs> หมดสามารถนี้ละ
อยู่ให้นี่คัน
อ่ะวันนี้ก็มาฮอดแล้วนี่
โอ้ทักเลยแหนครับ
วันนี้ละนี่
เขาบอกเรา กูตั้งจะคว้างมันรถจับของง่ายแต่
เลาะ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 ขึ้นไปเทิงไปได้ ตึกตะพี่เลาะขึ้นไปเทิงไปเลย นี่แห่ก็จักเชาะนะประมาณสี่เชาะนี่แหละแห่นี่ได้
ฮอดดีแล้วหวาน
ประมาณสี่เชาะ ว่าขวางเลยปะนะ ให้เอามองตัดกันได้
มาตอนนะฮะ มาหาผู้อยู่นะ
ทีมงานก็กำลังเริ่มเสือมองไว้แล้วก็ ช่องหน้ากากยิงเอาอันนี้ ขวางแหไปคอยกิสิลงแล้วปะนี้ เอาเสือมองไว้แล้วได้ปะนี้นะนี่ เสือยาวๆไปพูดเลย แต่เป็นมองใหญ่ทุกคนเลยมองสองผู้ประเดี๋ยวโซเลเดียวปะนี้ บ่เป็นย้อนไปเลยเขายังมีได้ป่ามันนี่นะ เห็นอยู่ป่าทุกคนเลยอยู่แต่ในผู้ ในพื้นน้ำพุ่นละ แต่มันมีจะถือมองเขาจะมันเป็นอะไร ไหลกับบีไปได้ ไปบนอื่นผู้ ไปลิฟต์เขาในถ้ำผู้มันเฮานะ เอาบัดนี้ก็ขึ้นมาแล้วทีมงานเขาก็ โอ้บ่ได้ปันใดทุกคนเลย มันมีถือมองกับปลานะเห็นอยู่ อันนี้พี่เลอะนี่หนูน้อยกับกระแตครึ่งนึงนั่น
หนูน้อย แต่ห่างกับแต่บ้าคำปลาเพิ่น
<laughs> ห่างกระแต
หนูน้อยหนูหนูน้อยหนูน้อยนั่นพี่น้องเลย
โอ้ หนูน้อยบ่คำจรเพิ่นแล้วก็ห่างกระแตเพิ่นห่างกระแตบ่คำปลา ปลาเฮาก็ได้จำนี้แล้วนั่นนี่ ได้ <laughs> สองสี่หกหกตัวน้อยๆนึงทุกคนเอ้ย ลงดำไปก็บีได้มัน มันมืด เพราะว่าตั้งเงินบ่ายละบ่ายสองเลยตอนนี้นะยังมีท่านกินข้าวเทงอยู่ ปิงก็ <laughs> อิ่มอยู่บ่คำจรเนี่ย <laughs> ปั่นเดียวคนละเล็กคนละน้อยแล้ว
บ่อิ่มก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยกินแบบซ้ำมีละซ้ำใดมีก็กินซ้ำนั้นละบ่ได้ได้คือตัวได้
อืม เจอปิงปลานะ มึงดู
โอ้ยโอ้ย
<laughs> กันนะ
เดี๋ยวพอจะฮู้จักเดี๋ยว้
โอ ย มาป่าเธอนี้จะเป็นนะเลยมาสองเธอนี้เลยก็ ยังหากินประมาณอยู่ทุกคนเลย มันสิหากินพอชำนี้บ่ ชีวิตเฮา
ก็ซ้ำนี่ล่ะ จะได้ซ้ำกว่านี้กินได้กินหายาก
ถ้าหากินชำนี้สิเฮียนหยังสูงแต่อ้าวแล้ววะ
ก็คอยบ่ได้เฮียนได้ล่ะ
ขนาดจิเกนยังบ่เหลือเลยทุกคนเอ้ยจุ่มเฮามานี่นะนี่
ไปไหม้ได้ ป่า
ดิจีจิเกนปิ้งจิเกนกินแหละมานี่ ถ้าเกิดจังน้อย ย้อนอดีตเลยตอนยังน้อยเพิ่งได้เคยกินจิเกนนี่ตอนใหญ่ยังบ่ทันเคยกิน บัดนี้ละเคยกิน <laughs> จีเอาจิเกนนี่ อะก้อย
นี่เลยกับกู
พอละจิเกนเฮากะ
ใหญ่กว่าสิกินนี่บ่
เกนเฮาพอละ เออจะปิ้งหนูบัดนี้ ไป
จริงหนูกระซุกนะ
กินนะ เลิศตกแล้วกินเราได้คำสอนเลย ปิ้งหนู <laughs> ลุยเราได้
วาย
ต้องติ๊บพอมาทีนึงนะ
ห่อแก้วห่อแก้วนะ
จิเกนนี่จิเกน
ห่อแก้ว
อืมเอามากายมันครับ
มาพ่อพี่น้องกินข้าวเดียวเด้อบัดนี้ กินจะไปละ
อ่าต้อง มาแจ่วแซ่บพี่น้องเลย
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเดียวบัดนี้ แซ่บคือเก่าพี่น้อง
มามาพี่น้องกินข้าว
เอาหัวมัน
ข้าวเตียงมือ
กินข้าวป่าเนี่ยมันแซ่บ
เอามีเสียเข้าไปเนาะ
ลาดไปนี่บ่ขามือนะ ขามือ
ทางทางละ
ทางคือ ทางได้บ่ อ๋อใช่
ทางรถเนี่ย เอาบอลนอนเลย
ทอดมา ทำมากระเพราถึงนะ
มามาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องกินข้าวเดียวเด้อบัดนี้ จำแจ่วนี่แจ่วมาคิดจี้จับดีเด้แล้วก็มาเชื่อมะนาวพร้อมโอ้ย แล้วก็ ปลาเฮา บ่มานแต่ได้กินแนวแซ่บมื้อนี้ ฮะ
จำห้าไม้เชียงเมง
<laughs> บ่ายสองแล้วบ่แซ่บไปใส่นี่จำตุ้ยรถเพื่ออยู่ว่าน่ะเลิกว่าคำใหญ่รถนี่นะ
เจอ จิเกนน่ะร่องเพื่อนน่ะเป็นเรื่องรสชาติจิเกนน่ะ
นี่ <laughs> บ่ปั่นกินจีเกนแล้วบ่ <laughs> กินไปหมดในทีมงานนี้ได้ บ่แต่แนวกินได้นะ ลุยหมด
แซ่บหน่อย
เลยลาบแล้วบ่ ลาบแล้วบ่
แซ่บขนาดบ่
<laughs> อย่ามาลาบละ <laughs> มาลาบง่ายๆได้เนาะ
อืมมีลาบแล้วเหรอ
สายลุยอยู่แล้ว มามา
เขายากไปหาต้อยหน่อย
เอาไปเลย
อ๋อก็หาเล่นได้บัดเนี่ย
อืม อืมอืม กับชอนเด้เยอะเข้าก่อนหมู่ เพิ่นเที่ยวแต่เช้าไม่ได้เพิ่นนะ
ก็ได้ก็
อืม
คือจะย่างกลับบ้านพี่น้องเลย
บ่ <laughs> มานอนพักผ่อนก่อนบ่
<laughs> บ้านก่อน เมื่อแห้งอ่ะ
นี่ มามามาได้เนี่ย
อืม หนาวแล้ว
ที่เคนนี่ก็ลองมันเนาะคือตอนยังน้อยกินอยู่บ่
เลยมาแต่ปีมาก็นอนเผาอยู่พี่น้อง
ยอมครับ หนูนี่นี่เพื่อกระยานเมาแต่ก่อน มื้อนี้นี่ปะเมาก็กินมื้อนี้ อืม เดี๋ยวเขาจะมีเจียวก็ต้องขมับเอาแล้วทุกคนเลย
เหม็นเนาะ ผมคือโคมันนะ
คำปลายาแล้วคำปลา
อ่าเจ้า แยกจะมั้ย
มันจะมาเจียวเลย
มั้ยอ่ะ
อืมอืมโอ้ เราจะมะนาว มา อืม
ทำไมจึงเมงอ่ะ
อืมฮะ พอกับปั้นไปนะ
ก็ก็เนาะ
มันจะเข้ามาแต่กิน
อืมยาบ่
กาย
อ่า เดี๋ยวจะค่อยกับแสดงมาเนี่ย ปู <laughs> อย่าได้แดงเฮ้ยอย่าได้อย่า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 เลี้ยงเฮาวันนี้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ชุมเฮาก็สิไปหาฮื้อมองฮื้อไปเลยขึ้นไปเชื่ออยู่เทิงบ่ได้ ขึ้นไปเชื่ออยู่วังใหญ่ผู้ เชื่อไว้มายามเมื่อเช้า มาเชื่อบอลไปเลิกไปแล้วบัดนี้ <laughs> บอลเลิกเปิดกระยาน ไปเลิกก่อน
ปล่อยมันสบายของงูโลดเรา กระดาษไม้เรื่องมีปล่อย อะไรตื่นนั่นหรอหอยตื่นถึงแต่ก็ลงก็ได้แล้ว
ฮะ อันนี้นึกว่ามันเลิกได้เลย ตื่นเฮาตื่นเฮา อะไร
ทิ้งรถพ้นเลยสิ เห็นหอยลงมาเพิ่งลงรถบาด
มองเขากันแล้วเชื่อแล้วแล้วบัดนี้เอาถ้ายามมื้ออื่นพุ่นแล้วบัดนี้ เอาบัดนี้ก็หลังจากมาแต่พุ่นก็มาแต่เชื่อมองเชื่อไปเลยก็ สิไปหาการก่อน ไปหาการมากินแรง การกันทะละค้ำแต่ไปฮอดพุ่นนี่น่าจะค้ำพอดี ไปหาการป่านี่ เอาหน้าไปนำบัดนี้ชุมเฮาก็ลงมาการแล้วบัดนี้ค้ำละ อ๋อรูปโอ้โหเนอะทุกคน เป็นร้อยเป็นเกือบพันผู้ประจักษ์อันนี้ ผู้ แดงๆอยู่ แม่มันนี่จะคำเลอเลย จะบีแข้งเบิ่งนี่ได้ผู้ ยุบอยู่ อยู่บ่ได้ตัวนึงแล้วนี่ จากป่าไปเลย ป่าพี่แต้มน้อยทุกคนเลย ได้แล้วตัวนึง เรียบร้อย หัวกัง ตัวใหญ่เติบ สองตัวเลยตัวไหนอยู่ผู้ แม่นบ่ คนคือว่ายิงไปถือเลยนี่ถือเนาะ หัวกังน้อยนี่ เออปลาคอใหญ่นะเพิ่นบ่เห็นอีเด้อ อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่
อยู่ว่าทุกคนอยู่ว่าอยู่ว่าลุ้นลุ้น
อยู่บ่อยู่บ่ ฮั่นอยู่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 
อยู่เลยอยู่เลย อยู่เลยทุกคนอยู่เลย
โอ้ใหญ่เติบได้ใหญ่เติบใหญ่เติบ โอ้ ปลาคอปะนี่ หัวกังเออ
บอกกลางบอกกลางตัวใหญ่ตัวทุกคน
ตัวใหญ่ตัวตัวใหญ่
มีแม่เนี่ยตัวเห็นอยู่นั่นนะ
ไม่เห็นบ่
ตัวละห้าตัวนี้
ตู้นี่มาปั่นให้แล้วนี่ เด้อนี่มันคัตเตอร์บ่
คัตเตอร์
คัตเตอร์ ตัวใหญ่เติบได้
เรื่องหนัง
นี่มาหอดนี้ก็ขอนไม้นี่ก็เห็นเห็ดขาวทุกคนเลยนะฮะ เห็ดขาวกำลังพอกินเลยนี่ โอ้หลายเด้นะพวก นี่โอ้ อย่าไปตอนนี้ นี่ หลายเติบพอแกงอยู่เด้อนี่ โอ้ยาวไปพุ่นเลยวันนี้ชุมเฮาก็สิเอาเฮ็ดนี่แหละวันนี้ไปปิดเอานะ
เอาเลย
นี่
หลายเลย
หลายเติบได้ แม่นบ่เฮ็ดขาวนี่นะ
แม่นล่ะ
เออ นะงามเด้ จุอหลีอันนี้ เอาปิดเอา
แต่มันพอไก่
ไป <laughs> ค่อยเอาเกิบเน็บไปตีไว้มือเลยทุกคนเลยยังยางง่ายนี่
เอาไปถึงแล้ว ทีมงานพอเฮ็ดคอน เฮ็ดคอนเงย เฮ็ดขาวได้
โอ้ไม่งอดอยู่นี่ก็ฟาดมือค่อยชนะนี่
เฮ็ดคอน
เอาก้อย
ติดเล็บเงาคืน
โอ้ โอ้แน่นแท้
อยู่เทิงแบบนี้แม่นเนาะ
บ่แม่นบ่
ภาคภาคมากไก่นะ
โอ้ โอ้ถุงยางบักใหญ่
พ่อแกงนี่
พอแกงแล้วจำนี้นะนี่
แกงเสียปลา
อืม ดอกพอดีกินเลยยังทันละแก่จังอันกำลังอ่อนเลย
อ่อนเนาะ แต่มันเห็ดบดสิย่ำแล้วนี่
โอ้นี่
หอมเลย
เห็ดขาวกินดิบเบอร์ด้วยเนาะ
ยังวะไม่เคยกิน
เพื่อไม่เคยกินได้ เอา ไปการป่าต่อปะนี้น้อยหนึ่งก็เมื่อละ ชุมเฮาก็บัดนี้ก็สิได้เดินทางเลาะเมื่อแล้วบัดนี้ เมื่อสรุปเบิ่งอยู่บ่อนพระป่ากะว่าชุมเฮาละได้หลายซำเลยมาฮอดบ่อนเลย
ง่ายเจ้าเอ้ย
นางเจ้าแล้วแต่ละคนก็บัดนี้
ข้างเลย
<laughs> ย่างจนขน้องดอยทุกคนเอ้ยเพื่อสิได้กินนี่
ข้างเลย
กินไปแล้ววะหมู
พอหมูพี่น้องเอ้ยพอบ่ได้ยิง
โอ้ยังโคมใช่มัน
ยังควบใส่มันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยันมันมีเห็นทางบ่
แต่มันเห็นทางมันให้เต็กแปดตื้มพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ปึกความปึกของคอยนะคอยบ่เคยยิงหมูจักเทื่อเฮ้ย
ใหญ่บ่
นั่นอย่างนี้พี่น้องเอ้ยรับสองสามซอกบ่ได้
ปลา
ผมขาดอะไรจีก่อนเด้อขาดแล้วล่ะมันเฮตามทางบ่
ใหญ่ อืมอืม จักเลยยันเฮจำทางไปจากป่านี่คือบ่ลายเติบได้ป่าใน
จิ ได้ทงอยู่นี่
หาจีนหูอ้อนี่
อืมนี่
ปลาเนาะ
อืมครับ
เขาก็ได้หลายเติบได้พี่น้อง นะปลาปลาตัวนี้แห้งตัวใหญ่นะนะ
อืม <laughs> ป่าไปเลยนั่นปลานิ่นเนาะเอาคำชอนได้เป็นพ่อโคมานี่ก็ <laughs> เป็นพ่อโคลงมือเนาะ
เอ๊ะมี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 พา
ค่อยเฮ็ดเมื่อคืนนี่บีแซ่บไปเล้ย
ขนาดบัดโอ ไปจังไดเนาะใช่ละล้างดอกตะโกบก่อนเลย
โอ้ ปั่นก็เฮ็ดเมนูเด้
ไปที่ป่าคือเก้าพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเมนูเอ็นโคกโอ้
ตอนไปรัดแรงกะบ่ได้ยังได้แต่รถตะโกบมาคือเก้า
เชื่อเกยเชื่อปิ้งโน่เชื่อหัวชิไข่เชื่อโหผักเทมข้างในโอ้
รถตะโกบมันไปบ่เป็นได้ได้
เป็นแต่แซ่บอยู่เด้ออันนี้แซ่บ
เอาโทษเอาเอาออกไว้นี่จ้ะ มาดูแห้งนอน
แกงเชื่อดอกกระโกบอีแล้วมื้อนี้ ดอกจะโกบหลายกว่าเก่ามื้อนี้โอ้
ที่เขาเลย
แล้วก็แกงเชื่อเห็ดผมเลยเดี๋ยวค่อยไปหาล้างเห็ดล้างไปเลยก่อนบัดนี้
แล้วแล้ว
เห็ดก็ โอ้ถุงหนึงบ่ได้เห็ดก็
เนี่ยไปล้าง
กินหมดบ่มื้อนี้แต่จอน
กินแล้วกินอีกเช้า
เห็ดเฮากระถงนึงเดี๋ยวไปล้างก่อนเห็ดก็ล้างเรียบร้อยไปนี่นี่
อ่า
ดอกจะโกบแกงเสปลาแกงเสเห็ดโอ้ น่าจะแซ่บนะมันนี่ แล้วก็เป็นพอโคอีก
เราบางสีมือคอยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เออ
เมื่อวานนี้สีมือบ่ฮ้อยมื้อนี้สีมือคอย
เอาไปแล้วแซ่บมันนี่ เมื่อวานนี้บ่แซ่บแน่นอนเมื่อวานนี้
แซ่บคือกันยามใดก็แซ่บคือกัน
ต้มน้ำนะ
เป็นก็อันนี้อ้อนี่ได้เลย
ไปน้ำพดก่อน นี่ปิงเอ็นโคกบ่ปันกะ โอ้ ยันเฮ็ดบีเปยบ่ครับจอน
มาแล้วเฮ็ดนั่น
<laughs> ชอบเฮ็ดนี่เปยยังกินอยู่เด้อ
นั่นซุปเด้
แกงเฮ็ดแล้วเนาะเฮ็ดเต็มหม้อ
เออ
ดอกจะโกบมานี่
นะโอ้ย ดินนะลงไป
อื้อหือ
มาตัว แจกเฮ็ดใส่ดอกตะโกบเด้อนี่มันแม่นแกงปลานี่
นี่ก็แกงกระทะเลยสุกได้ ผลหำมาแล้วบัดนี้ แต่หำมันยังมีแห้งไปเลย ตกมายังมีแห้งไปเลยชุมเฮาก็เลย
นี่บ่
กังพยางไว้ก่อน
โคมละโคมแล้ว
กำลังตกยิบยิบลงมา เฮ้ยด้วย ดีแต่เฮาเอาพยางใหญ่มา ถ้าพยางน้อยนี่โอ้ยเสร็จ โอ้ตกลงมาแห้งเลยบัดนี้ทุกคนเลย <laughs> การพาและทีมงานครับวันนี้ โอ้ยมันยังแกงบ่สุกเลย เพิ่ก็วิชนก็หม้อแกงแล้ววันนี้เนาะ <laughs> คุณน่ะตกแห้งอะไรเด้อทุกคนเลยนี่
หาหาโฮมอยู่ก่อน
น้ำหัวจุกโจกเลย
แกเขาไปพูดแกเขาไปก่อน
โอ้ยน้ำลอดมาแล้ววันนี้ <laughs> เช็ดโลดเฮางอแล้ววันนี้นะนี่ไหลมาแล้ว โอ
ให้หรือบ่
้ ไหลไปเมื่อนเลย <laughs> ปาดน้ำไปทางอื่นก่อนมันจะไหลเข้าต่อไฟละ มาพี่เด้อน้ำเด้อนี่ โอ้ดีแต่ชุกและน่าจะชุกเห็ดเท่ากัน ชุกแล้ว นะยังเหลือแต่ปิ้งอินโคกบัดนี้
มาการอยู่บ่ฮะ มาการนึง มาการนึง
โอ้ยังข่าวไอ้สวยอยู่บัดนี้
ข้างล่างทุกกระหง
อืมเอาลงตั้มแล้วบัดนี้ได้
เอาแน่ละบาด
เอาเรียบร้อย มาตักแกงลุย ชิมแล้วบ่ครับป้า
ซิมแล้ว
คือว่า
<laughs> เรียบร้อย ลุย นะ ผักตะเปะนี่ก็แช่น้ำผักมาเมื่อกี้นี่เย็นแล้วล่ะ อ่า น้ำลายแตะก่อนแล้วก็เยอะ ปิ้งเอ็นโคกก็เรียบร้อยนะฮะแฮมห้อยอยู่ มากินข้าวแรงกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง แกงเห็ด แกงดอกจะโกบแกงปลาเสื้อน้ำเดียว แล้วก็อันนั้นพี่เลยผักตะเปะ อืม อาหารเสริมได้สองอัน <laughs> นี่อาหารหลักในคืนนี้ละแซ่บขนาด ลองชิมมึงแล้ว นี่เลย อันนั้นเท่านะเป็นโคกอะไรแซ่บอยู่บ่
แซ่บเลย
โอ้แซ่บอยู่เนาะ
ขอ แซ่บเลย
อืม นี่ อืม อืม ตอนเห็ดตกอ่ะ ตอนประคอเน้นๆมึงเนาะ อืม
ใส่เงาะบ่
อืม มาเห็นในรอบสอง
เห็นแจงพี่น้องเลย
<laughs> เห็นเห็ดได้บันนี้ได้ โอ้ตอนปลาคอใหญ่ก็อยู่พี่ <laughs> เอ้า เห็ดดอกอ่อนดอกน้อยอยู่พี่มดก็เดี๋ยวนี้ โอ้ น่ะเริ่มไปเสียเที่ยวเฮาไปเท่านี้เนาะ <laughs> บ่ได้ไปซี่อยู่ได้ไปเท่านี้ได้ได้ทางปลาคอผม อืม
ถือว่ามานอยู่ครับมัน
อืม น้องใหม่เฮาอันนี้ <laughs> อืม
มาเลยพี่น้องเนาะ
เบิ่งเอาบ่ว่ามัน
อืม
ว่ามันง่ายหรือยาก
เออ บอกคำสอนเพิ่นเจอบ่และนอนได้ตื่นนึงแล้วเพิ่น นอนท่าจุมเฮา เพิ่นมาแต่หัวแรงเพิ่นเด้
ไปชอดแจ้งก็ได้แล้วเนาะบาดนี้
โอ
ก็เฮาติ
้
<laughs> เฮายังบ่ทันมีที่นอน
<laughs> เพิ่นว่ากินข้าวแล้วนี่เพิ่นก็สิไปไปเด้อ
งานต่อเลยพี่น้องเอ้ย
ไปการต่อแล้วฝนตกแบบนี้เนื้ออ้อได้เพิ่นว่าได้
ฝนตก เนื้ออ่อนนะ
อืม โอ้โหปลาเขากังตัวนี้เปิดแล้วเป็นผู้โชคดีเอ้า คอยบ่เอาดอกคอย มา ได้ตอนเห็นแหละ กำลัง กำลังน้อยเลยอันนี้นะกำลังอ่อนๆ อืม
นอนเลยแล้วมันเต้นกระเปะล่ะ พอรีเปะแล้วน้ำมาพื้นพอหมด
เดินกันมีจ้าอยู่ห้องอยู่บีเบ้
เอาบัดนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ฝนก็เช้าตกเลยพวก เบิ่งนู่เดินน่ะแจ้งมาก้องอยู่บัดนี้ <laughs> จนจะช้ำตะเงินบัดนี้ทุกคนเอ้ย
เฮ้ยสองคนนี่มีกินกาแฟเนาะกินให้นักว่า ถ้าจะ
บัดนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ชุมค่อยก็สิไปหาเต็มอันนั้นก่อนบัดนี้ ไปหาเต็มบ่อยู่บ่นอนก่อนเพราะว่าบ่นอนอยู่เมาก็ฮือแล้วเมื่อกี้นี่ เป๊ะหมดแถวนี้นะ เต็นท์บ่ปันก็เป๊ะเต็นท์บ่คำปาก็เป๊ะ <laughs> ยังเหลือแต่เต็นท์คอยหือทันมันหือง่ายดิเต็นท์คอยนะพับปั๊บปั๊บเรียบร้อย
เดี๋ยวเป็นนอนอยู่เต็นท์มาห้อยพูดได้ป่ะ
แต่นะฮะ <laughs> บ่คำปาก็บ่คำจรเพิ่นว่าสิไปหาการได้แต่คอยก็บ่ปันนี่น่าจะบ่ได้ไปการดอก ถ้าอันนอนเอาตาไปอันนั้นเมื่อเช้าพุ่นละ ไปยามมองเมื่อเช้าพุ่นละ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี